มาเป็นกำลังใจให้nidchaด้วยการดูโฆษณา สามสิบ วินาทีนะคะทุกคน
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ ตระกูลคิมเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการผลิตอาวุธ อาวุธส่วนใหญ่ที่ใช้ทางภาคเหนือล้วนเป็นฝีมือของพวกเขาทั้งนั้น ได้ยินว่าช่วงนี้บ้านของพวกเขามีแขกเยอะมาก ค่ะ สิงไพ่สือที่อยู่บ้านตระกูลคิม คุณนายฮิราโนะจะพาฉันไปตอนนี้ เพราะอยากเห็นปฏิกิริยาฉัน ตอนเจอสิงไพ่สือสินะ อาเฉียง ฉันรู้นะ ว่าเธอชอบสังเกตฉันมากเลยนะ คุณนายคะ ฉันก็แค่ชื่นชมในความสง่างามของคุณค่ะ งั้นฉันกลับไปเปลี่ยนเสื้อก่อนนะคะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีเด็กสาวปล่อยผมยาวแล้วนะ อย่าลืมมัดผมด้วยล่ะ รับทราบแล้วค่ะ แม่คะ แม่คิดว่าหล่อนกับอดีตสามียังติดต่อกันอยู่ไหมคะ โจรได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนา การเคลื่อนไหวของหล่อนอยู่ในกำมือเราตลอดเวลา ฉันว่าพวกเขาคงเจอกันไม่ได้หรอก แต่ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเจอกันแล้ว ท่าทางของหล่อนดูมีความสุขมาก หล่อนแสดงเก่งมาก ผมว่าท่าทางที่หล่อนแสดงออกมาเมื่อกี้นี้ น่าจะกำลังทำให้พวกเราสับสนนะครับ ไม่ต้องเถียงกัน วันนี้ไปดูเดี๋ยวก็รู้เองแหละ แม่คะ พาฉันไปด้วยไม่ได้หรอ ฉันก็อยากเห็นท่าทางของกู้ชิงโจวเหมือนกัน อาเหิง เธอเป็นพี่สาวนะ อย่าเอาแต่คิดลบกับน้องสาวสิ เธอเป็นแบบนี้ ถ้าคนนอกเห็นเข้าจะเป็นยังไง
แต่หล่อนไม่เคยเห็นว่าฉันเป็นพี่สาวนะ
แล้วเธอเคยทำเรื่องที่พี่สาวเขาควรทำกันบ้างไหมล่ะ คุณนายครับ อาเหิงแค่ไม่คุ้นเคยกับความจริงที่ว่าตัวเองมีน้องสาวนะครับ แล้ว ลงไปกันได้แล้ว ขอให้ฉันอยู่เงียบๆหน่อยเถอะ ครับ กู้ชิงโจวเป็นแค่จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวเล็กๆ คุณนายกลับเชื่อว่าเธอสามารถใช้ความสัมพันธ์ทางสายเลือดของพวกมัน เพื่อควบคุมหล่อนได้ นี่ไม่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนัก คุณผู้หญิงตระกูลคิม คุณหญิงฮิราโนะ ขอบคุณที่ต้อนรับเราด้วยตัวเองนะคะ คุณนายคิม พูดอะไรกันคะ เกรงใจกันเกินไปแล้ว เข้ามาเถอะค่ะ นั่นมันกุช
กว่าจะโน้มน้าวสิงไพ่สือให้พาเธอมามันไม่ง่ายเลยนะ นั่งลงและทำเหมือนไม่รู้เรื่องอะไรซะ
เขาคงไม่นึกอะไรหรอกมั้ง ฉันให้พ่อครัวทำอาหาร ที่แขกของฉันชอบไว้หลายเมนูเลยล่ะค่ะ เฮ้ยลำบากเลยนะคะเนี่ย ทำไมอาเฉียงถึงได้มีปฏิกิริยาแบบนี้ล่ะ ท่าทางของคุณเฉิง ก็ถือว่าปกติ แต่สิ่งไพ่สื่อดูผิดปกติมาก จวนท่านนายพลฮิราโนะสืบอะไรมาได้บ้าง สิงไพ่สือกับอาเชียงทำบ้าอะไรกันอยู่กันแน่ ดูเหมือนว่าสิงไพ่สือจะความจำเสื่อม เขาจำเรื่องต่างๆไม่ได้เยอะมาก ความจำเสื่อม จริงนะหรอ ผมคิดว่าจริงครับ วันนี้สีหน้าท่าทางของกู้ชิงโจวดูมีความสุขมากกว่า ทุกวัน ผมว่าหล่อนรู้เรื่องที่สิงเพ่ยสือ ความจำเสื่อมแล้วแน่นอน ก็เลยจงใจแซงว่ามีความสุขเพื่อปิดบังความรู้สึกผิดหวังของหล่อนสินะ ไปสืบมาอีก ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงความจำเสื่อม ก่อนรุ่งเช้า จวนท่านนายพลฮิราโนะห้องกู้ชิงโจว สิงเพ่สือในกล้าว่าเกินไปแล้วนะ ตอนกลางวันเราเพิ่งเจอกันเอง ที่บ้านตระกูลคิมนะตอนกลางคืนยังจะกล้ามาอีกนะ ถ้าฉันไม่กล้ามาเจอเธอล่วงหน้าแต่เมื่อวาน ตอนนี้เธอกับฉันเจอกันที่บ้านตระกูลคิม เธอคงถูกเปิดโปงไปแล้ว จริงด้วย สมมุติว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเมื่อวานที่เราได้เจอกันและเตรียมกันไว้แล้ว วันนี้ตอนฉันเจอเขาอาจจะเปิดเผยตัวเองต่อหน้าทุกคนไปแล้ว แต่สมมติว่าคุณนายฮิราโนะกับไช่ชางถิง มองออกว่า ฉันยังมีเยื่อใยกับสิงไพ่ซือ เพื่อจะดำเนินการแผนแต่งงานปองดองทางการเมือง พวกเขาต้องมีมาตรการกีดกันฉันกับสิงไพ่ซืออีกแน่นอน วันนี้ที่บ้านตระกูลคิมนายแกล้งความจำเสื่อมได้เหมือนมากเลย ทำไมต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักฉันด้วย คนรักกันนะเนาะห่างกันได้ไม่นานนะคะ สิงไพ่สือกับชิงโจวก็ต้องมาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อก็ต้องรอติดตามชมกันต่อไปนะคะ